โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย เพชรบูรณ์ ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
พี อี เอ Domestic Power รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครับ
ชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผมในนามของประธาน พี อี เอ โดเมสติก พาวเวอร์ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ได้กล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอให้การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน รุ่นอายุ สิบแปด ปี ปี ทเวนตี้วัน โคราช ผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
บัดนี้การพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอล
พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหวัง ขอ
เขากำลัง เขากำลังถ่ายทอดสดอยู่
ลูกตัวแทนทั้งสี่ภาครวมถึงแชมป์และรองแชมป์เก่าจากปีที่แล้วครับที่จะร่วมชิงชัยในปีนี้ครับท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับท่านพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาครับ
เล่นให้สนุกนะลูกนะเป็นกำลังใจให้ครับ
คุณประพิชยานครพนมผู้อำนวยการวอลเลย์บอลสโมสรนครราชสีมา
เป็นกำลังใจให้นะครับ
คิว ซี วี ซี ครับ
ครับทำไมได้เสื้อสีเดียวกันเพราะอะไร
ขอต้อนรับท่านปลัดจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อโอเค
ท่านคณะชนศรีเจ
ไหนครับ
ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครราชสีมาครับท่านอนุชาอินทศรครับผม
ขอนแก่น ยินดีต้อนรับ
และขออนุญาตต้อนรับท่านชนมนูวัฒนพันธ์ครับท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา
โรงเรียนอะไรครับลูก ขอนแก่นใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่
บอลสิบหกทีม ประเภททีมชายจำนวนสิบหกทีม รวมทั้งสิ้นสามสิบสองทีมจังหวัดนคร ราชสีมา ทั้งนี้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมให้เด็กได้สามัคคีในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด